ราศีสิงห์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ในช่วงวันที่ สอง พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ หก พฤษภาคม ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนกดุมภะ จะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีมีนในภพมรณะ พอดาวโชคลาภดาวการเงินนะคะ โคจรถอยกลับเข้าไปเป็นมรณะอีกครั้ง ก็อาจจะมีเหตุทำให้คุณต้องเสียเงินนะคะ ในช่วงเวลานี้ บางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพเข้ามา หรือบางคนนะคะ ที่ต้องไปพบเจอกับคนที่ไม่ค่อยจะรักษาคำพูด คุณอาจต้องเพิ่มความรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะคะ แต่พอหลังวันที่ หก พฤษภาคมไปนะคะ ดาวพุธดาวการเงินนะคะ ก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้ง การเงินก็จะกลับมาปกตินะคะ ไม่ต้องมีเรื่องให้ต้องเสียเงินนะคะ ที่ไม่จำเป็นอีก พอวันที่ สี่ พฤษภาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกรรมมานะคะ จะไปโคจรโยกหน้านะคะ ดาวประจำตัวในภพลาภะ ก็จะทำให้การงานที่คุณรับผิดชอบอยู่ มีความราบรื่นมากขึ้น จะเป็นจังหวะที่คุณจะมีความก้าวหน้านะคะ ในงานที่ทำ หากใครคิดจะไปค้าขาย คิดจะไปเริ่มต้นทำอะไรในช่วงนี้ ก็สามารถลงมือทำได้เลยนะคะ จะสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่นด้วย แล้วก็ดาวศุกร์ในภพลาภะก็จะนำโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น ในวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนพันธุ จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นนิจ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อสังคมที่มันวุ่นวาย หรือบางที่อาจจะต้องมีการซ่อมแซมบ้านรถก็ได้ ก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณยังโคจรเป็นมหาอุดนะคะ โคจรร่วมกับดาวพฤหัสดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ ที่มีมาตรฐานเป็นราชาโชค ก็ถือว่าช่วงนี้คุณยังโชคดีนะคะ ในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ แต่พอหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะย้ายเข้าสู่เรือนการงาน ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีงานเข้ามามากนะคะ หรือบางทีอาจจะมีอะไรให้คุณต้องจัดการต้องทำในหลายๆเรื่อง แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ก็ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย สิ่งที่ตามมามันก็คือโชคลาภเงินทองที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณ พอวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ดาวพระเกตุจะย้ายเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็ย่อมส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีเรื่องโชคดี เพราะว่าดาวพระเกตุเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมื่อย้ายมาทับลัคนา ก็ยิ่งส่งผลให้เจ้าชะตา มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ บุญที่เคยทำก็จะหนุนนำให้เจ้าชะตานะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆทั้งปวง และในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์จะย้ายไปเป็นราชาโชคนะคะ ในภพวินาศ คุณก็จะมีโชคจากแดนไกล หรือคุณจะมีโชคจากออนไลน์ก็ได้ ดังนั้นภาพรวมดวงชะตาของคุณเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าชีวิตจากนี้ไปก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แต่หากคุณดวงดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป มาดูในด้านการงานนะคะ ในวันที่ สี่ พฤษภาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพลาภะ ก็จะส่งผลให้งานที่คุณทำจะประสบความสำเร็จ ใครที่คิดจะย้ายงานเปลี่ยนงานช่วงนี้ก็มีโอกาสได้งานตามที่หวังไว้นะคะ ใครที่คิดอยากค้าขายหรืออยากไปลงทุนทำอะไรก็มีเกณฑ์จะสำเร็จ คุณจะมีโชค มีลาภ มีผลจากงานที่ทำนะคะ เรียกได้ว่ายิ่งขยันก็ยิ่งรวย แต่ว่าในเรือนการงานของคุณก็ยังมีดาวมฤตยูโคจรร่วมอยู่นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะมีงานด่วน งานกระทันหันเข้ามาอยู่บ้างเหมือนกัน มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ในช่วงต้นเดือนดาวพุธดาวการเงินของคุณจะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ภพมรณะช่วงนี้ก็ถือว่าคุณจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายแบบกระทันหันเข้ามานะคะ โดยที่ไม่ได้วางแผนไว้ หรือบางทีต้องเสียเงินเพราะความเจ็บป่วยหรือว่าบ้านช่องรถมันอาจจะมีความเสียหายต้องเอาเงินไปซ่อมแซม แต่พอหลังวันที่ หก พฤษภาคมนะคะ ดาวพุธก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้ง แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ก็จะย้ายไปเป็นลาภะดังนั้นโชคลาภเงินทองก็จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามานะคะ คุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงิน โดยภาพรวมการเงินแล้วนะคะ หลังวันที่ หก พฤษภาคมไปแล้ว ดวงการเงินก็จะกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้ง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม คุณยังมีดาวพระเกตุย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ จะส่งผลให้คุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำบุญกุศลที่คุณทำนะคะ ก็จะหนุนส่งทำให้คุณได้รับโชคก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโต มาดูในด้านความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ในช่วงต้นเดือน ดาวพุธโคจรถอยหลังนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดไว้บ้างนะคะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน แต่พอหลังวันที่ หก พฤษภาคมไปนะคะ ดาวพุธกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้ง ความรักก็จะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้น แล้วก็ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักก็จะโคจรเป็นลาภะด้วย คนโสดคนมีคู่คุณจะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นนะคะ หลายคนจะได้พบรักจากการเดินทาง หรือมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกัน ส่วนคู่ไหนที่เคยมีปัญหากันนะคะ ไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ เดือนนี้ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ